ครับผมจิตรพล รอดคอยผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่
ขออนุญาตนำเรียนให้คุณประพลนะครับ หัวหน้าวิศวกรที่ปรึกษานะครับ
ผมประพล นุจจาวิทยาภรณ์
มันไหลได้สองแบบ มันไหลได้เต็มท่อก็ได้ หรือว่าด้วยมีบ้าง
ตลอดโครงการ โครงการนี้ก็ต่อ
เพราะว่าความเร็วมันต่างกันนะ ไม่ได้ ก็ไม่มาก น้ำจะไม่แรงมาก แต่ถ้าแรงมากๆ
ถึงจะไปไหนนี่
นี่ ท่านยืนตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้